แอบม้างกายพระอาจารย์ใหญ่ การม้างกายดูของบุคคล ใดคน ไหนมีบุญมีวาสนามีนิสัยอย่างไรจะมองเห็นแสงแห่งจิตใจ แห่งจิตได้ชัด อย่าง ผลของการแอบดู แอบม้างกายดูจิตของหลวงปู่มั่น หลวงปู่หลุยเล่นม้างกายจน เพลินไม่ว่า เห็นอะไรเจออะไร เป็นม้างออกมา ดูหมด พอมาเจอกับเข้ากับพระอาจารย์ใหญ่หรือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่มีลูกศิษย์อยู่มากมายทั่วแผ่นดินไทย หลวงปู่หลุยก็ ลองแอบม้างกาย พระอาจารย์ออกมาดู เห็นแสงแห่งจิตของท่าน กำหนดแยกออกเป็นชิ้น ส่วน โดยได้กำหนดถือหลักว่า หากม้างกายใครแล้วก็ย่อมรู้จิตของคนนั้นทรมานจิตของคนนั้นให้อ่อนลงได้ ปรากฏว่าโดนพระอาจารย์ใหญ่คือหลวงปู่มั่นเอ็ด กลับมาเสียงดัง สนั่นลั่นศาลาแต่ด้วยความ เป็นคนอยากรู้จึงไม่ยอมหยุดในการม้างดูแล้ว ดูกายภายในของพระอาจารย์ใหญ่แม้จะโดนเอตโรมา แล้วพอได้โอกาสก็ใช้วิชาม้างกายพระอาจารย์ใหญ่อีกเนื่องจาก อยากรู้จิตของพระอรหันต์นั้นเป็นอย่างไร เหมือนบ้าๆ ขึ้นมาเอง อยากจะรู้นักว่า จิตของพระอรหันต์เป็นอย่างไรและ เช่นเดียวกันกับครั้งก่อนโดนพระอาจารย์มั่นหรือหลวงปู่มั่นเอตโรมา ลงมาเช่นเดียวกับครั้งแรกหลวงปู่ได้บันทึกในภายหลังว่าการม้างกายดูของบุคคลใด คนไหนมีบุญมีวาสนามีนิสัยอย่างไร จะมองเห็นแสงแห่งจิต ได้ชัดอย่างผลของการดูแอบม้างกายดูจิตของหลวงปู่มั่นโดยได้ใช้ วิธีหลายวิธีบางครั้งจะดูในเวลาสงบเงียบ อยู่ก็จะเห็น จิตสว่างไสวเป็นธรรมดา หลวงปู่ใช้หลายวิธีและหลายอารมณ์ของพระอาจารย์มั่นมีทั้งยามสงบ เงียบทางอารมณ์และใช้อุบายเพื่อให้ท่านดุและ ม้างกายดูจิตของพระอรหันต์อย่างพระอาจารย์ใหญ่นั้นเป็นเช่นไร ก็ปรากฏว่าเป็นแสงแดงจ้าสว่าง สว่างแต่ออก ข้างแดง การเล่นอะไรซุกซนตามประสาอยากรู้อยากเห็นของหลวงปู่หลุยเป็นที่ประจักษ์แก่พระอาจารย์ใหญ่เป็นอย่างดี จึงโดนดุโดนว่าต่างๆ ลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นต่างก็ทราบกันว่า ท่านเป็นคนพูดน้อยและไม่ค่อย ให้อะไรกับใครเท่าใดนักบรรดา ศิษย์ผู้รู้ใจจึงต้องคิดหาอุบายให้ท่านดุ แล้วคำสอนต่างๆจะพรั่งพรูออกมาไม่มีหยุด ดุจกระแสน้ำไหลมีอะไรท่านจะพูดออกมาหมด ทั้งสอนทั้งอบรมล้วนแต่มีเนื้อหาสาระ หลวงปู่หลุยเป็นศิษย์อีกท่านหนึ่งที่รู้ใจจึงใช้อุบายให้พระอาจารย์ใหญ่ดุด่า ว่ากล่าวเสมอ และนั่นแหละทุกคนจะได้ฟังเทศน์ดีๆ จากพระอาจารย์มั่น การใช้อุบายบางบ่อยๆบาง คราวหนึ่งหลวงปู่จึงโดนหลวงปู่มั่นพระอาจารย์ใหญ่ได้เอ่ยปากขับไล่ พระผีบ้าไปให้พ้นออกไปออกไปหลวงปู่รู้สึกน้อยอกน้อยใจ เพราะเข้าใจว่าพระอาจารย์ใหญ่ขับไสไล่ส่งให้ออกไปจากหมู่ คณะนักปฏิบัติธรรม แถมกล่าวหาว่าเป็นพระผีบ้า ภาษาอีสานก็หมายถึงพระบ้านั่นเอง พอกลับมาถึงที่พักก็เก็บเครื่องอัฐบริขาร เป็นที่เรียบร้อยพร้อมที่จะออกเที่ยวธุดงค์ไป หาสถานที่เจริญภาวนาเพียงลำพังก่อนจะออกเดินทางท่าน ได้เข้าไปกราบลาหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ทำ พระอาจารย์ใหญ่งงมองดูหลวงปู่หลุยด้วยอาการขำๆ พร้อมกับ กล่าวขึ้นว่าท่านหลุยมาทำไมแล้วจะไปไหน ใครบอกให้ไป แล้วมันเรื่องอะไรกันฮึ ท่านพูดขึ้น มาปนรอยยิ้ม พอหลวงปู่หลุยเห็นอาการพระอาจารย์ใหญ่ก็รู้ ว่าท่านมิได้มีเจตนาจะขับไล่ แต่เป็นอุบายในการทดสอบจิต ท่านจึง ต้องขนของกลับไปที่เดิม คิดแล้วก็น่าโดนหรอก เพราะชอบเล่นม้างกายผู้เป็นอาจารย์ของ ตัวเอง เหมือนอยากจะรู้ ว่าอาจารย์คิดอะไรกับตนอะไรทำนองนั้น จึงโดนดุโดนด่าโดนขับไล่เช่นนี้มาแล้ว 2-3 ครั้ง โดนครั้งแรกนึกว่าท่านไล่หนีออกจากหมู่คณะจริง จึงหอบข้าวของจะออกจากคณะ แต่พอ ต่อมาจึงเข้าใจไม่โกรธ ไม่ว่าท่านจะขับไล่อย่างไรก็ไม่โกรธไม่น้อยใจ เพราะนั่นเป็นการทดสอบจิต ตอนที่มาขอ มามอบตัวเป็นศิษย์ของท่านนั้นได้บอกต่อหน้าท่าน แล้วว่ากับผมขอมอบกายถวายชีวิตต่อพระอาจารย์ ตามแต่ท่านจะกรุณา สั่งสอนทุกอย่างกับผมยอมทุกประการ เป็นคำสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าท่าน แต่เมื่อถูกด่าถูกขับไล่หากจิตของศิษย์กระด้างโต้แย้ง อวดดีต่อท่านหรือแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมต่างๆ ถือว่าผิดคำปฏิญาณตน แต่ถ้ายอมรับจิตก็จะหด กลับเข้าไปอยู่ภายใน อย่างแนบสนิทจะพบ ว่าเวลาถูก ครูบาอาจารย์ดุนั้น เป็นธรรมอันวิเศษสุด กลับทำให้จิต รวมจิตอ่อนจิตน้อมนอบน้อมจิตควรแก่การ งานทั้งนี้เป็นอุบายวิธีของพระอาจารย์ใหญ่ที่ใช้อบรมศิษย์เสมอ หลวงปู่หลุยจะโดนทดสอบมากที่สุดดังที่ท่านได้กล่าวและบันทึกไว้ เป็นดุจเขียง เช็ดเท้าที่ถูกเหยียบย่ำอยู่ตลอดเวลา